สำหรับมือใหม่ที่คิดจะเริ่มต้นทำสีโมเดลด้วยพู่กัน แต่ยังไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นซื้อสีอย่างไร วันนี้ผมจะลองแนะนำแนวทางของผม เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ ก่อนอื่นสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูวิดีโอของช่องนี้นะครับ Channel นี้เป็น Channel เกี่ยวกับพลาสติกโมเดลแบบประกอบ และการทำสีโมเดลด้วยพู่กัน ผมจะอัปโหลดคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับ ถ้าท่านสนใจก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคนิคดีๆจากทาง Channel เราครับ ขั้นแรกเลยก่อนที่เราจะซื้อสีทำโมเดล เราควรมีความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของสีที่จะใช้ก่อน โดยสีทำโมเดลที่คนนิยมใช้มีกันอยู่สีประเภทหลักๆ ก็คือสีอะคริลิก สีอีนาเมล สีน้ำมัน สีสูตรแลคเกอร์ ซึ่งสีแต่ละแบบก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป แน่นอนว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานกับสีแต่ละประเภท รวมถึงตัวทำละลายที่ต้องใช้ก็แตกต่างกันครับ ผมแนะนำว่ามือใหม่ควรเริ่มต้นทำโมเดลด้วยสีอะคริลิกก่อน ระหว่างนั้นก็ค่อยๆ หาความรู้เรื่องสีแต่ละประเภทแล้วก็แต่ละแบรนด์ไปเรื่อยๆ พอมีความรู้มากขึ้นค่อยขยับไปใช้สีแบบอื่น โดยข้อมูลเกี่ยวกับสีอะคริลิกเบื้องต้นนั้น ผมได้ทำเป็นวิดีโอไว้แล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่แถบมุมขวาบนได้เลยครับ คำถามต่อมานะครับก็คือเราควรเริ่มซื้อสีไหนก่อนดีสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าเราควรเริ่มจากการซื้อสีขาวและดำของลายผลิตภัณฑ์สีนั้นๆก่อน เนื่องจาก2สีนี้เป็นสีที่ใช้ในการผสมกับสีอื่นบ่อยๆ เพื่อปรับโทนสี อีกทั้งต้องใช้เพื่อตกแต่งโมเดลแล้วก็ใช้ในการรองพื้นต่างๆด้วยครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะเริ่มซื้อสีอะคริลิกฝากลมของทามิยาผมก็จะเริ่มจากการซื้อสีขาวและดำก่อน จากนั้นค่อยซื้อสีอื่นๆมาใช้ และถ้าต่อมาผมอยากหาสี vallejo Mecha Color มาใช้เพิ่มเติม ผมก็จะซื้อสี vallejo Mecha Color สีขาว และดำยืนพื้นไว้ก่อน เหมือนตอนที่เราเริ่มซื้อสีทามิยาครับ หลังจากซื้อสีขาวและดำแล้วคำแนะนำต่อมาก็คือการเลือกซื้อสีที่เป็นแม่สี ซึ่งก็คือน้ำเงินแดงเหลืองไว้ก่อน เพราะสีพวกนี้สามารถผสมกันให้ออกมาเป็นสีที่เราต้องการได้ อันที่จริงแล้วก็ไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับ เพราะเราสามารถซื้อสีที่ต้องการมาใช้โดยตรงเลยก็ได้ แต่การมีแม่สีไว้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะในกรณีที่เราต้องการใช้สีบางสีแค่นิดเดียว เราก็สามารถผสมได้เองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มครับ วิธีสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือให้ซื้อเท่าที่จะใช้ครับ คือเวลาเราจะทำโมเดลแต่ละโปรเจกต์เนี่ย เราก็น่าจะมี list ของสีที่จะใช้ในใจอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราซื้อสีเท่าที่ต้องใช้ก่อนก็จะเป็นการประหยัดเงินไปได้มาก และในโปรเจกต์ต่อไปเราก็จะซื้อสีน้อยลง เนื่องจากสีเดิมที่มีอยู่สามารถใช้ในงานต่อๆไปได้ครับ ทั้งหมดที่กล่าวไปก็เป็นวิธีการเลือกซื้อสีทำโมเดลสำหรับมือใหม่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจจะเริ่มต้นทำสีโมเดลทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ